สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงกลุ่มคนที่กำลังมีอาการเหล่านี้ ใครนั่งพิมพ์งานหน้าคอม คลิกเมาส์เยอะๆ หรือว่าเล่นโทรศัพท์มือถือบ่อยๆ จนมีอาการปวดบริเวณข้อมือหรือว่าโคนนิ้วโป้งบ้าง โดยอาการของตัวโรคนี้นะคะ ก็คือเป็นภาวะที่ปลอกหุ้มเอ็นบริเวณโคนนิ้วโป้งเนี่ยมีอาการอักเสบแล้วก็เกิดการหนาตัวขึ้น จนทำให้มีอาการปวดเวลาที่เราขยับข้อมือกระดกนิ้วโป้งหรือว่ามีการบิดข้อมือนะคะ โดยอาการปวดเนี่ยจะรู้สึกปวดตื้อๆ ปวดหน่วงๆ หรือว่าอาจจะมีปวดแปล๊บๆเวลาที่เราใช้ข้อมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบิดข้อมือเอื้อมจับสิ่งของหรือว่ามีการกระดกข้อมือนะคะ โดยกลุ่มโรคเดอกาแวงหรือว่าปลอกหุ้มเอ็นอักเสบเนี่ยสามารถรักษาได้ด้วยวิธีการทางกายภาพบำบัดนะคะ โดยวิธีการทางกายภาพบำบัดจะเป็นการใช้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นตัว Focused Shock Wave ตัวอัลตราซาวด์เพื่อเข้าไปช่วยลดอาการปวดแล้วก็อาการตึงตัวของตัวเส้นเอ็นนะคะ บริเวณโคนนิ้วโป้งให้เกิดการซ่อมแซมเร็วขึ้น แล้วก็ลดอาการปวดได้ดีขึ้นนะคะ หลังจากการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดแล้ว จะต้องมีการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นบริเวณโคนนิ้วโป้งด้วยถ้าหากใครมีอาการดังที่พูดไปต้นคลิปเนี่ยแนะนำเข้ามาตรวจประเมินร่างกายที่คลินิกได้เลยนะคะ คลินิกเราตรวจประเมินฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ตรวจประเมินโดยนักกายภาพบำบัดวิชาชีพนะคะ ใครมีอาการอย่าลืมมาพบกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ